บางครั้งคนเราพยายามแสวงหา สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่สวยที่สุด สิ่งที่ดีและสิ่งที่สวยที่สุด ก็มีอยู่ทุกๆที่ ป่าสนเขา ที่มีเฉพาะต่างประเทศ และที่ดังๆอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในชลบุรีก็มีการทำไว้เช่นกัน ผมเดินทางมายังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เรียกได้ว่ายกป่าสนเขา มาไว้ที่จังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้ เพื่อนๆลองชมภาพต่อไปนี้นะครับ แล้วจินตนาการว่าสวยงามหรือไม่ ถ้าสวยงาม สอบถามผมมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ